มีแนวทางยังไงหลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็ คือวันนี้เนี่ยผมนัดประชุมทั้งฝ่ายสืบสวนและฝ่ายสอบสวนนะครับรวมถึง ท่านอธิบดีอัยการคดียาเสพติดนะครับแล้วก็ เลขาธิการปปส.นะแล้วก็เลขาธิการปปง.นะฮะ แล้วก็พนักงานอัยการนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ เป็นการเอาทั้งหมดเนี่ยที่เราสืบสวนมาเข้าค้นมานะฮะเอารวมถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับเราก็เอาที่ได้สืบสวนมาค้นมาเนี่ยเอาเข้าสู่สำนวนการสอบสวนแล้ว
ครับ
นะครับเพื่อที่จะ สอบปากคำแล้วก็ ไล่ เส้นทางการเงิน
ครับ
นะครับไล่ความเชื่อมโยงทางโทรศัพท์นะครับนะเพื่อจะเชื่อมโยงไปถึงใคร อีกหรือเปล่านะครับนะเพราะฉะนั้น รวมถึง ทรัพย์นะทรัพย์ทั้งหมดวันนี้เนี่ยเราจะ ส่งการดูแลทรัพย์ก็คือการยึดทรัพย์เนี่ยให้เป็นอำนาจของปปส.
ครับ
นะเพราะว่า เมื่อเป็นอำนาจปปส.เนี่ยนะครับนะปปส.เนี่ยก็สามารถดำเนินคดี ทั้งสมคบนะทั้งฟอกเงินนะได้ครบหมดนะครับโดยเอาพนักงานสอบสวนของเราเนี่ยไปร่วม ในเรื่องของการ สอบสวนเรื่องทรัพย์
ครับ
นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเริ่มก้าวเข้าสู่เรื่องสำนวนการสอบสวนนะครับนะเพื่อจะนำไปสู่การที่จะสรุปสำนวนการสอบสวนเนี่ยที่จะ มีเห็นทางคดีเพื่อจะส่งไปยังพนักงานอัยการ
ครับ
นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เราก็ประชุมเพื่อจะไล่ข้อมูลทั้งหมดนะครับนะว่าใครไปค้นที่ตำรวจตรวจสอบไปค้นกี่จุดทรัพย์ได้อะไรบ้าง ผมกี่จุดทรัพย์ได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเมื่อเราเอามารวมทั้งหมดแล้วนะครับนะเราก็จะเริ่มเห็นแล้วนะว่ามันยังเหลือตัวละครตัวไหนอีกบ้าง
ครับโดยเฉพาะทรัพย์ที่ท่านว่าเนี่ยโดยเฉพาะ
นะที่ต้องจับกุม
ข้อหาที่ท่านว่า102ท่านเนี่ยที่ท่านจับกุมเนี่ยแยกเป็นกลุ่มเป็นหมวดหมู่ได้ไหมท่านว่า
แยกได้ครับแยกได้
โดยส่วนใหญ่เป็นมีอะไรบ้างคดีข้อหา
คือในข้อหาเนี่ยก็มีตั้งแต่เรื่องจำหน่ายยาเสพติดนะครับนะเรื่องจำหน่ายยาติดนะทั้งเฮโรอีนนะ ทั้งกัญชาไอ้ทั้งยาบ้านะทั้งเฮโรอีนทั้งเฮโรอีนก็คือเอายาติดมาผสมกัน
ครับ
นะเป็น Happy Water นะครับอันนี้คือเรื่องจำหน่ายยาติดความผิดฐานสมคบนะจำหน่ายยาเสพติดนะครับนะแล้วก็เรื่องนอมินี
อ่า ครับ ครับ ครับ
นะครับสองเรื่องการสวมบัตร
อ่าฮะ
นะเป็น คนจีนมาสวมบัตรประชาชนเป็นคนไทย
ครับ
นะครับนะแล้วก็ มาเป็นนอมินีนะถือครองทรัพย์สินแทนคนจีน
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ในกลุ่มทั้งหมด100 กว่าเนี่ยนะมันจะเป็นความผิดในเรื่องของหนึ่ง ร่วมกันจำหน่ายยาเสพติด
ครับ
นะครับความผิดในส่วนของหัวหน้ากระบวนการใหญ่ก็คือสมคบ
ครับ
นะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องเป็นนอมินี
ครับ
นะครับมันจะแยกเป็นส่วนๆอย่างนี้นะครับ
โดยเฉพาะในส่วนของคุณโทนี่ซึ่งเป็น1 ใน 5ของขาใหญ่เดิมทีเนี่ยคุณโทนี่โดนข้อหาอะไรไหมฮะ
คุณโทนี่เนี่ยวันนี้เราจับกุมและให้ประกันตัวไป
ครับ
นะก็โดนข้อหาเรื่องการเป็นนอมินีเรื่องการใช้นอมินี นะครับคุณโทนี่เนี่ยให้คนเป็นนอมินีในการถือครองทรัพย์สิน
ก่อนหน้านี้ฮะก่อนที่ท่านจะจับเมื่อวานเนี่ยคุณโทนี่เนี่ยโดนข้อหาอะไรมีไหมฮะ
ไม่มี ยังไม่มีข้อหาอะไรเพิ่ม
เป็นข้อหาระหุโทษเรื่อง
เรื่องนอมินี
นอมินี
ครับแต่แปลว่า แต่ว่าวันนี้กำลังขยายผลเพิ่มนะเดี๋ยวจะมีนะฮะแต่ยังบอกไม่ได้ตอนนี้แต่เดี๋ยวจะมีนะฮะเดี๋ยวจะมีการดำเนินการนะครับ
นะฮะ รวมในส่วนของเส้นทางการเงินเนี่ยที่ท่านระบุว่าก่อนหน้านี้คุณพัชรินเอ่ยคุณหลินหลงเอ่ยแล้วก็คุณสุชาดาเอ่ยเนี่ยตรงนี้มีความสัมพันธ์ตรงไปยังคุณตู้ห่าวเลยไหม
เนี่ยมีความสัมพันธ์ตรงกันนะตรงกันมีความสัมพันธ์
เรามีหลักฐานอะไรนะท่าน
ก็หนึ่งในความเชื่อมโยงนะครับนะจากการไล่ความเชื่อมโยงทางโทรศัพท์ต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของความเชื่อมโยงเนี่ยคุณพัชรินก็จะอยู่ใกล้ชิดกับคุณตู้ห่าวตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีความเชื่อมั่นว่า
ครับ
ตอนนี้ตัวพัชรินเนี่ยยังหลบหนีอยู่นะครับแต่ว่ายังอยู่ในประเทศไทย
ครับ อืม
นะครับเมื่อวานซือเราเข้าค้นทั้งโรงแรมยุวลักษณ์นะครับ ทั้งบริษัทที่จำหน่ายเครื่องครัวนะครับของคุณพัชรินก็ยังไม่พบตัว
ถึงขั้นจะต้องออกหมายจับเลยไหมคนพวกนี้
ก็วันนี้เราออกหมายเรียกไปก่อนนะครับแต่ถ้าไม่มาต้องออกหมายจับ
กี่ท่านนะวันนี้ออกหมายเรียกกี่ท่านนะ
อ๋อเมื่อวานออกไป4ท่าน เมื่อวานออกไป4คนก็จับไป1เหลืออีก3
เกี่ยวกับเรื่องนอมินีทั้งหมดใช่ไหม
ไม่ คือเมื่อวานเป็นคนจีนนะที่เข้าไปทำหน้าที่ต่างๆ
เกี่ยว
ในจิ้นหลิง
ครับ
นะเช่นก็เป็นระดับล่างแล้วนะเช่นเป็นพนักงานบ้างเป็นคนที่เข้าไปดูแลแขกบ้างแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่มันมีการจำหน่ายยาเสพติด
ครับ
นะมีการแบ่งยาเสพติดนะอะไรต่างๆ
ส่วนการบ่อไร่ผลการตรวจค้นเบื้องต้นว่ามีกระแสข่าวว่าพบสารเสพติดภายในเครื่องบินข้อเท็จจริงเป็นไงท่าน
คือ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรื่องสารเสพติดหรือไม่ใช่เนี่ยเมื่อวานผมให้สัมภาษณ์ไปนะครับว่า เดี๋ยวกำลังให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานเนี่ยตรวจสอบอยู่นะคืออย่างนี้สุนัขดมกลิ่น2ตัวนะครับเป็นสุนัขของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับนะที่เป็นสุนัขสำหรับดมยาเสพติดโดยเฉพาะนะเมื่อวานซืนเนี่ยจากการไปตรวจนะครับสุนัข2ตัวเนี่ยเมื่อไปเจอจุดหนึ่งเนี่ยก็มีอาการเดียวกัน
ครับ ครับ
นะคืออาการนี้ ผู้ที่ควบคุมสุนัขเขาบอกว่าอาการแบบนี้ก็คือพบ เบาะแสของยาเสพติด
อืม
นะแต่ว่า เราก็เลยถอดพรมนะถอดเบาะต่างๆออกมานะครับเพราะฉะนั้นการจะยืนยันอันนี้ก็คือการเอาไปหลักฐานเข้าสำนวนนะเราก็ต้องส่งเหล่านี้ไปให้นักวิทยาศาสตร์ก็ยืนยัน
ครับ
เพราะว่าไม่งั้นถ้าเราได้ข้อมูลแค่การสืบสวนอย่างเดียวเนี่ย มันนำเข้าไปพิสูจน์ชั้นศาลไม่ได้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องส่งตรงนี้ให้สำนักงานพิสูจน์หลักฐานเนี่ยไปตรวจสอบนะซึ่งตอนนี้ผมกำลังเร่งผลการตรวจสอบอยู่
ครับ อืม
นะครับก็ถ้าผลการตรวจสอบเป็นยาเสพติดจริงเหมือนที่สุนัข ดมกลิ่นแล้วมีอาการ
ครับ
อย่างนั้นเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงได้ถึงตู้ห่าว
อืม
นะครับว่า ตู้ห่าวเนี่ย ซึ่งเป็น เจ้าของเครื่องบินนะครับ
ครับ
นะ ขณะ ที่ใช้เครื่องอยู่เนี่ย มีความเกี่ยวพันกับยาเสพติดอย่างแน่นอน
ครับ
เพราะว่าพบยาเสพติดอยู่บนเครื่องบิน และเดี๋ยวต้องมาไล่ต่อว่า DNA นั้นเป็นของใครบ้าง
อืม
นะมันก็จะไล่ได้หมดนะครับ
ผม เมื่อวานที่ท่านตรวจมียาเสพติดมี DNA และมีอะไรไหมท่าน
มีลายพิมพ์นิ้วมือลายพิมพ์ฝ่ามือ
อืม
นะครับแต่สิ่งสำคัญที่จะตรวจได้ง่ายหน่อยคือ DNA เพราะ DNA มันก็ถ้าเป็นของใครนั่งก็จะต้องเจอของคนนั้น
อืม
นะครับ
ด้วยความเคารพกับกรณีที่หากพบสารเสพติดที่ตามที่สุนัขระบุเนี่ยนะมันจะเชื่อมโยงกับคนที่เสพได้ยังไงในเมื่อเครื่องบินนั้นมันมีหลายคนตรงนี้มันเป็นข้อต่อสู้ได้ไหมท่าน
เอาเป็นข้อต่อสู้ได้นะครับอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วครับมันเป็นข้อต่อสู้ได้แต่ว่าเราอย่าลืมว่า เครื่องบินเนี่ยเราสามารถสอบกัปตันได้ นะกัปตันก็จะบอกเราว่าในเครื่องเนี่ย
อืม
ใครบินบ้างใครนั่งบ้าง
ครับ
นะครับเราก็ต้องเอากัปตันมายืนยัน
แต่ในเครื่องบินลำดังกล่าวเนี่ยกลับมีอดีตรัฐมนตรี
ก็ต้องว่าไป
นั่งอยู่ด้วย
นะก็ต้องว่าไปนะครับคืออย่างนี้คือ ในเรื่องนี้ต้องเรียนท่านว่าต้องเรียนสื่อมวลชนว่าท่านผบ.ตร.ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเนี่ยท่านก็เน้นย้ำว่าคือต้องทำความจริงให้เป็นความจริง
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ทำกฎหมายเป็นกฎหมายนะครับนะเพราะฉะนั้นมันจะไปบิดเบี่ยงไม่ได้เลยนะฮะ
กระแส ข่าวอย่างข้อมูลที่ท่านพบเนี่ยมันจะทำให้บุคคลที่เกี่ยวข้องนอกเหนือจากคุณตู้ห่าวนอกเหนือจากอดีตรัฐมนตรีมันจะเสื่อมเสียหรือว่ามันจะ มีการครหากันไหมครับท่านเรื่องนี้
ก็ คืออย่างนี้ คือใครก็ตามเนี่ยที่ ไปเกี่ยวข้องเรื่องนี้นะครับต้องเรียนว่า มันเป็นเรื่อง ที่ยาเสพติดเนี่ยพูดง่ายว่าสังคมไทยเราไม่ว่าจะเป็นสังคมทั้งโลกอ่ะมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงนะครับนะเพราะฉะนั้น
ครับ
วันนี้ในส่วนของผมเองที่เป็นผู้พิสูจน์ ข้อเท็จจริงก็คือเป็นภาระตำรวจนะครับเราก็ต้องทำอย่างตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าถ้าเราไปปกปิดเนี่ยยังไงก็ สื่อมวลชนก็รู้นะครับนะเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็ต้องทำให้ชัดเจนนะครับ
ท่านครับจนถึงขณะนี้มี